มาจอบเห็ดอีกแล้วพี่น้อง ตอนเช้าไม่มานะ จะมาตอนเย็น พุ้นนะ <laughs> โอ้ ขอออนซอนเสียงหัวเจ้าของเด้อ ดีใจหลายมันบานนั่นนะพี่น้อง บานเพอเวอร์อยู่พุ้นนะ โอ้ พุ้นนะ โอ้ โอ้ โอ้ย หัวกันอีกแล้ว หัวกันอีกแล้วพี่น้อง มาหมานแท้เนาะ ขอนนี่แม่ เมื่อวานก็เก็บไปแล้วเด้อพี่น้อง เก็บไปแล้วมันขึ้นมาอีกนะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกหนักเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นตะเปาะตะแปะ แม่นบ่ เมื่อวานนี่พี่น้องจำได้บ่ ถ้าฝนตกนี่บอกข้ามคืนบ่พี่น้อง พุ่งสวดเลยแหละ เหมือนขอนนั่นนะ โอ้โห บ่ได้สังเกตนะพี่น้อง เพราะฝนตกใช่ไหม พอพรุ่งนี้เช้าแล้วว่าบานเต็มขอนพี่น้อง โอ้ย อยู่คลิปเก่าข่อยนะ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วหรือเดือนที่แล้วก็บ่จัก นั่นล่ะ บานเลยเด้พี่น้อง มันไวอีหลีเด้ ไวมากๆ ก็คือเห็ดนางรมนี่แหละ บานข้ามคืนเพอเวอร์โลด มันก็ได้เวลาต้องเก็บแล้วล่ะทีเนี้ย เมื่อวานนี่เก็บไปแล้วเด้อพี่น้อง อันมือข่อยดำพี่น้อง ข่อยเก็บเห็ดดำนั่นนะเมื่อวาน เห็ดที่แบบว่าไอ้มือบ่ออกหั้นนะพี่น้อง ลบบ่ออก เห็ดกอใหญ่ๆ นั่นแหละพี่น้อง อ้อมไปทางไหนล่ะ พ่อใหญ่กับหัวก่อนอยู่ เข้าไปอีกแล้ว เข้าป่าอีกแล้ว เออ ข่อยเข้าซุมื้อนั่นล่ะพ่อใหญ่ ข่อยบ่เข้าบ่ได้ดอก ข่อยต้องเข้า เอ้า อันนี้ก็ตะเปาะอีกแล้วตัวนี้พี่น้อง อ้าว มีแนวโน้มสิได้หาตลอดนั่นล่ะ มันก็มีซุมื้อแม่พี่น้อง บ่ได้หยุดได้หย่อนเลย คือว่าเช้านี่ข่อยหาอันป่าหน้าบ้าน แลงหาหลังบ้านจั่งซี้นะพี่น้อง บัดนี้กลับมาหม่องนี้ก็ใหญ่ หม่องนั่นก็พอเก็บอีหยังประมาณนี้นะพี่น้อง เบิ่ง ข้อยซอมเบิ่งหม่องหั้นกับอีหยัง โอ้ ขอนไม้อบเอบอบเอบแล้วตัวนี้ ขอนมันเฒ่าก็ย้อนมันเกิดเห็ดเนาะ เฮ้ย อีหยังน่ะมันลาดฟาดอยู่ปะ มึงดู อย่าบอกได้ว่าเห็ดหูหนู อันตาก็บ่ดี เบิ่งก็ดู เออ บ่แม่น หรือแม่นอยู่บ่ บ่แม่น ยามไปเบิ่งก็แล้วตัว แม่นบ่แม่นหยัง แม่นบ่พี่น้อง เออ บ่แม่นอีหลี เห็ดอันนั้น เห็ดบานๆ นั่น ย่างไปเอาสิ่งที่เห็นดีกว่า บ่ เจิดหาไปเรื่อยเด้อ เดี๋ยวพอเห็นแล้วก็อันตาซอดแล่น สลอซอดแล่นไปทางอื่นนั่นนะ ตาเสียงหาไผเป็นคือข่อยเนี่ย เออ เฮาเห็นนี่แหละ เออ แบบว่าเหมือนกับว่า เออ อุ่นใจแล้วประมาณนี้ <laughs> อุ่นใจแล้ว บาดนี้ข่อยก็สิหาอันตาก็สิสอดสำแล่นไปหาทางอื่นถ่าหั้นนะ ประมาณนี้นะ ขรวงจังเลยค่ะ ขรวง นี่ ฮอยข่อยเอาเมื่อวานนี่พี่น้องละ เห็นบ่นี่ เก็บไปแล้วนี่ เมื่อวานนี่ปาดขาเรียบร้อย สิว่าถ่ายแต่อันเก่าบ่แม่นหั้นนะพี่น้อง ซุ่มใหม่ เออ แต่ว่าในป่าก็สิเข้าไปอยู่เด้อมื้อนี้ 6 โมงเย็นละ โอ๊ย 6 สิทุ่มโมง สิทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ละอันบรรยากาศหน้าร้อนพี่น้อง มันสิมืดช้าเนาะพี่น้อง มันบ่คือยามหนาว อากาศมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่ รอยปาดไปเมื่อวานนี้ นี่ ปาดชึบปับชึบชับไปเมื่อวาน เมื่อวาน บัดนี้มื้อนี้ก็บานเพ้อเวอทันตัว เห็นบ่ แง่งเข้าไปบัดนี้ พุ้น โอ้ พอเก็บอีหลีแล้ว เห็นบ่พุ้นน่ะ บานเพ้อเวอเลย ก็มันเป็นหยังแล้วเนาะ อัน ว้าย บ่ได้กินข่อยดอก ยุง ข่อยฉีดสเปรย์มาบักหลายหนึ่ง เพิ่นตอมยาวๆมาเด้บัดนี้ เพิ่นฮ้องยาวๆมา จ้างโลด บ่ได้ใกล้ข่อย ข่อยฉีดเบิดหน้าข่อยขมเบิด ฉีดสเปรย์ เอ้า จะเป็น ปวดท้องอโลมาเนาะบัดนี้ โอ้ย บ่อยากถ่ายให้เบิ่งเล็บดำ บ่แม่นหยัง บ่แม่นสกปรกเด้อพี่น้อง ข่อยเก็บเห็ดมาเด้อ เล็บดำเพราะเก็บเห็ดที่มันล้างไม่ออกเด้อพี่น้องเด้อ เออ แต่ขี้เดียจลืมเอาใส่ถุงมือตัวพี่น้อง <laughs> ดำปึ๊ดโลด ดำสะอาดดอกพี่น้อง บ่ได้ดำสกปรก แทงเบิ่ง มันสิเกิดอีก มันดีหม่องที่ว่าถ้าฝนตกมาแล้วมันพุ่งสวดขึ้นโลดนะพี่น้อง สิอัน ไปถ่ายหลายหม่องอยู่มื้อนี้ ไปพ้อไว้หลายอย่างอยู่มื้อนี้ บ่จักอันอีหยังเป็นอีหยัง เอาอันนั้นมาตรงเอาดอกเนาะ มันค่อยสิบ่เหี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เอาตะกร้ามาตรงก่อน เอ้า ค่อยเสียกเลย มือดำหั้นนะพี่น้อง สิว่าข่อยมือดำ ข่อยก็ <coughs> บ่ได้ใส่มือจับเอา อ้าว เห็นบ่ หลุดปอกลอกลง ก็สิกินแต่แกงเห็ดละข่อย นึ่งบ่มื้อนี้เนาะ ดอกใหญ่ๆ แนวนี้เอาไปนึ่งดอกพี่น้อง นึ่งกับแจ่ว ตะกี้ข่อยมักมักเด้ นึ่งนี่เฮ็ดแจ่วอันบักเขือเทศ กินแซ่บ บัดนี้ละอัน กินอิ่มไวโพดนะ มันอิ่มไวเด้พี่น้อง หรือว่าเฒ่าแล้วนี่บ่ ระบบอันหลักขึ้นมาอายุ 40 นี่ข่อยแบบ เริ่มเจ็บป่วย อาการเจ็บป่วยเริ่มมา เริ่มมารุมเร้าหั้นนะพี่น้อง ตะกี้บ่เคยเจ็บเคยไข้อีหยังเด้ บัดนี้หลัก 40 ขึ้นมา 3-4 ปีนี่ โอ้ย บ่ไหว เจ็บออดๆ แอดๆ ตกปักหลอกละ โอ้ยเนาะ สิว่าแต่ทางนั้นดำ ทางนี่ก็ดำเด้อมือนั่นพี่น้อง ข่อยบ่อยากเอามือจับง่าง ข่อยสิอัน ถ้าเอามีดไถเอานั่นล่ะพี่น้อง ข่อยก็เฮ็ดคลิปนำเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง มันเกิดนำเปียกมันตัวนี่เนาะพี่น้องเนาะ เปียกมันแห้งซุ่มซื่น เขาก็เกิดเนาะ เอ๊ะ เบิ่ง มันสิค่ำไปบ่นอ ข่อยสิเข้าป่าพี่น้องแล้วเบิ่ง <coughs> อันนี้ใส่แฟลชเด้อนี่ แฟลชโทรศัพท์ มันกะ <coughs> ไปเลิกๆ มันก็อยากมืดจักหน่อยอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามัน 6 โมงแลงเนาะพี่น้องเนาะ มันสิทุ่มหนึ่งแล้ว ถ้าแม่นทางโล่งแจ้ง หมายถ่ายไปทางอันบ้านเขาเจ้าพุ้น ทางโล่งแจ้งพุ้นเด้อ ฟาร์มเขาเจ้าพุ้นน่ะ มันก็ยังมีแดดอยู่เด้พี่น้อง พุ้นน่ะ ถ่ายไปทางพุ้นเด้อ โอ้ย ข้าวโพดพวกเนี้ย ทางหลังข่อยมันมาปลูกตะถึงน่ะพี่น้อง มันมาเกิดตะถึงน่ะ ไร่ข้าวโพดเขาเจ้า จนบ่เห็นกัน จักว่าปลูกยามใด ติดกันก็บ่เห็นกันเนาะ บ่เห็นเอาโลดพี่น้องว่าเขาเจ้าปลูกยามใด <laughs> ปลูกไร่ข้าวโพด ก็ย้อน อ้อ สงสัยน้องงัวบ่ได้มาช่วงหนึ่ง ก็ย้อนช่วงนั้นล่ะ บ่ได้ยินเสียงน้องงัว ป่าต้นไม้หลายกั้นสวนอันนี้เขาเจ้าอยู่ เขาเจ้าก็บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังมานี่ดอกพี่น้อง